แฟนมวยก็อยากจะดูครับ
แล้วว่ามันก็มีมวยใหม่อะไรใหม่
ใช่ครับก็เป็นผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่ามวยไทยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นที่น่าสนใจของชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วย บ้านผมก็อยู่ใกล้ๆสนามค่ายมวยผมก็อยู่แถวๆนี้ก็มักจะส่งนักมวยมาชก แล้วก็ส่ง พวกลูกค้าของเรามาชมมวยที่นี่ เพราะฉะนั้นก็ ทำให้ใหม่ขึ้นสวยขึ้นดีขึ้น ผมว่ายังไงก็ไม่เสียดายไม่เสียหายครับ
เสน่ห์มวยเป็นไงบ้างครับพี่แมทธิวลองบอกคนที่อาจจะยังไม่ได้เคยชมแบบมวยไทย
โอ้ มวยไทยมันก็เป็นอะไรที่มันอยู่ในสายเลือดคนไทยนะแล้วมันก็คือหาที่อื่นไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรหรือว่าจัดมวยที่ประเทศไหนมันไม่มีเสน่ห์เหมือนมวยไทยของเรา มันเป็นทั้งศิลปะ การต่อสู้แล้วก็เป็นศิลปะที่สวยงามมากๆเลยจะมี tradition ในไหว้ครู แล้วก็พิธีอื่นๆ ที่อยู่ก่อนชกแล้วก็หลังชกมันมีอะไรหลายอย่างที่
อ่าฮะ
มันแตกต่างจากกีฬาอื่นๆสิ้นเชิงเลยครับ
แต่อรรถรสการแบบดูแบบสดๆแบบ อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงฮะ feel มันเป็นยังไง
สดๆแบบนี้ โอ้ feel สดๆก็ ต้องนั่งชิดขอบเวทีครับ เหงื่อกระเด็นเลือดกระเด็น <laughs> อะไรเงี้ยมันกีฬาอื่นไม่มีครับ แล้วก็มัน ต้อง สัมผัสด้วยตัวเองจริง ๆ ครับ มันจะเห็นถึงความคลาสสิกของมัน แล้วก็ความสวยงามก็ เป็นสิ่งที่ไม่แปลกที่ต่างชาติเขา ติดใจแล้วก็ติดตามมวยไทยมาโดยตลอด
อ่าฮะอยากให้พี่แมทธิวแบบว่าช่วยให้แฟนช่วยสนับสนุนมวยไทยต่อฝากนิดนึง
ครับผมก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับ ก็รักมวยไทยสนับสนุนมวยไทยให้มากที่สุดครับ มันเป็นกีฬาของเราจริง ๆ ที่เราก็ต้องรักษาให้ดีที่สุดพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็รักษาของเดิมๆเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะเป็นอะไรที่สามารถดึงดูดคนเข้าประเทศเราได้เยอะเหมือนเดิมหรือเยอะกว่าเดิมก็ยังดีครับ แล้วก็เรามีความภาคภูมิใจเวลาเราพูดถึงมวยไทยครับจริง ๆ แล้ว แทบจะทุกครั้งเวลาเราคุยกับต่างชาติอะไรก็มวยไทยมันเป็น topic ที่มันจะต้องขึ้นมาพูดคุย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับมันบ้างครับ
เรื่องส่วนตัวนิดนึงค่ะพี่แมทกับล่าสุดที่ถ่ายรูปกับคลิปที่กับพี่ลิเดียป่ะฮะ
ครับผม อ๋อ
คริสต์มาสหรือว่าอะไรนะฮะนั้นต้อนรับ
ถ่ายรูปใช่ไหมครับรูปคริสต์มาสอ๋อโดนลากไปถ่ายครับโดน <laughs> ไม่ละฮะก็เป็นเราถ่ายรูปเรื่อยๆอยู่แล้วฮะแล้วก็พอดีใกล้ถึงปีใหม่แล้วก็อยากจะเก็บภาพ สวยๆไว้จริงๆก็คือเป็นสิ่งที่ครอบครัวเราเน้นนะเราจะถ่ายวิดีโอเยอะจะถ่ายรูปเยอะๆเพราะว่าวัยเด็กเนี่ยนะแป๊บเดียวก็โตแล้วเดี๋ยวก็เป็นวัยรุ่นแล้วเดี๋ยวก็ไม่อยากเที่ยวเดี๋ยวก็ไม่อยากอยู่ก็ไม่อยากจะถ่ายรูปกับเราแล้วเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
ตอนเด็กก็จับ แต่งตัวถ่ายรูปกันไว้ แล้วก็พ่อแม่ก็แอบแวะไปถ่ายรูปเป็นของตัวเองบ้างนิดหน่อยเซ็กซี่เบาๆ
อ่าฮะ แต่ดีกรีความแซ่บนี่คือเขาบอกว่าบ้านนี้ไม่เคยผิดหวังเลยนะ
มันบอกว่าเป็นมุมกล้องมากกว่าน่าจะเป็นมุมกล้องแล้วก็การแต่งหน้าแล้วก็เล่นแสงเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชื่นชม สไตลิสต์แล้วก็ เรียกว่าเป็น director ในวันนั้นนะฮะก็คุณสไปร์เขาเป็นคนที่มี vision ที่ไม่เหมือนคนอื่น จะเห็นมุมอื่น ๆ ที่เราแบบว่าเอ้ยเราถ่ายเองมันไม่ได้อะต้องมีคนมาช่วยดูให้เราก็ขอบคุณ
ห่วงภรรยาเขาไหมคะเขาใส่แค่เสื้อสูทแล้วแบบโชว์แบบเซ็กซี่เลยนะ
<laughs> จริงๆก็จริงๆไม่ได้โป๊หรอกครับมันแค่ดูในรูปเป็นมุมกล้องที่อาจจะดูแบบโป๊เบาๆแต่ว่าโอเค ผมว่าเขาดูดีครับก็ถ่ายได้ถ่ายได้ครับ
แสดงว่าของจริงคือ safe
ของจริง safe ครับจริงของจริง safe หรือว่าผมไม่เห็นอยู่คนเดียว <laughs> ก็เดี๋ยวอยู่ข้างหลังอีกฝั่งหนึ่ง
แต่เรา คุยกับแมวพี่แมทว่าเฮ้ยเรามีกี่มาประมาณไหนคอนเซ็ปต์มัน feel แบบไหนอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ได้วางไว้ว่าจะเป็นแบบนี้แต่แรกคือเหมือนว่าอารมณ์มันพาไปอารมณ์ของ ช่างภาพแล้วก็พี่ๆที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ช่วยดูว่าเอ้ยชุดนี้ใส่เต็มแล้วมันไม่ค่อยสวยนะจากของเดียเป็นกางเกงยาวอาจจะลดเป็นกางเกงที่สั้นขึ้นมาอะไรอย่างนี้บ้าง แล้วก็เล่นแสงเล่นไฟเล่นมุมกล้องอะไรอย่างนี้มันก็ออกมาผมว่าดีครับเป็นภาพที่เราเก็บไว้ดูตอนแก่ได้
แต่ภาพมันจะมีภาพที่กว่านี้ไหมคะอันนี้คือเซตที่ปล่อยออกมานี่คือ
มากกว่านี้เหรอ
มากกว่า
จะมีเพจกว่านี้ไหมคะ
อันนี้คือเซ็ก
ไม่
มีที่ไม่ปล่อยอีกไหมคะ
แน่ใจ รูปนี้เก็บไว้ดูกันเองอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ไม่สามารถปล่อยได้
อันนี้ไม่แน่ น่าจะประมาณนี้แหละฮะน่าจะประมาณนี้แหละฮะ
แต่ว่าเราก็ชอบความสัมพันธ์กับเทศกาลอะไรอย่างนี้มากๆเหมือนกันเนาะ
ก็ชอบครับก็แล้วก็เป็นครอบครัวที่ชอบความสนุกสนานชอบทำอะไรที่มันก็ทำให้เรา fresh นะไม่งั้นเราก็จะใช้ชีวิตแบบ เรื่อยๆมันจะไม่ค่อยตื่นเต้นเราก็ต้องหาอะไรตื่นเต้นทำหน่อยในช่วงเทศกาลต่างๆอ่ะสงกรานต์เราก็อาจจะไม่ต้องถ่ายรูปเราก็หากิจกรรมทำจากที่ โอเค เราก็อายุเริ่มเยอะกันละมันอาจจะ อยู่บ้านชิลๆเบาๆมันก็ง่ายดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดเรา ผ่านไปดูว่าเฮ้ย ช่วงเวลานี้ลูกเราก็เล็ก เราพาเขาไปเจออะไร มันก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากสำหรับเขาดีกว่านั่งอยู่บ้านดีกว่านั่งเล่น iPad หรือว่านั่งเล่นมือถืออย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ขยันนิดนึง หากิจกรรม หาความตื่นเต้น สร้างอะไรให้มันสนุกสนุกให้กับครอบครัวเราจะได้ไม่เบื่อกันครับ
เขายกตำแหน่งว่าเป็นครอบครัวแบบแซ่บที่สุดแห่งปีโอเคไหมคะกับตำแหน่งนี้
ผมไม่คิดว่าเป็น <laughs> อย่างนั้นก็คิดว่าเป็นครอบครัวที่ สนุกที่สุดก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเราชอบสนุกเราชอบอะไรใหม่ ๆ ครับ
ช่วงนี้อีกหนึ่งคอนเทนต์คือเป็น TikToker เหรอคะ
ฝึก TikToker ไม่นะจริงๆก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วเดียเขาเล่นมานานแล้วแหละ ผมก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามีคน มาช่วยทายให้แนะนำไป มันก็มันดีอย่างที่บอกไปเราชอบอะไรที่มันใหม่เข้ามาใหม่ๆ บางทีมี คลิปเด็ดๆที่เมืองนอกที่เขาจะมาล้อเลียนกัน หรือมาเลียนแบบกัน อะไรอย่างนี้เราก็พร้อมที่จะทำ ตลกบ้างไม่ตลกบ้างมันก็แล้วแต่แต่ว่าอย่างน้อยแล้วมันก็เป็น interaction ระหว่างเราสองคนมันเป็นกิจกรรมที่เราทำด้วยกันนอกจากว่าเราไปแยกกันทำงานแล้วพออยู่ด้วยกันเราก็หาอะไรที่มันขำๆทำด้วยกันนะฮะจะได้ไม่เซ็งจะได้ไม่เบื่อ
มันต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรกับเจนนี้อะไรอย่างเงี้ยไหม
โอ้ จริง ๆ แล้วไม่ได้ลงไปลึกขนาดนั้นไม่ได้ศึกษาและไม่ได้อะไรแล้วก็แค่แบบอ่ะจะมีคนคอยแนะนำบ้างเราก็ดูคลิปอันไหนที่เราชอบแล้วก็ส่งไปเฮ้ยอยากทำอันนี้ว่ะมันว่ะก็ลองดูแต่ว่าลงไปเล่นหรือว่า edit เองหรือว่าไปตัดต่ออะไรก็ไม่ได้ทำมันไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น
คนถนัดน่าจะเป็นทางพี่ลิเดียว่าส่วนใหญ่
ใช่ครับเดียเขาจะค่อยขยันตรงนั้นมากหน่อยเขาจะ in touch กว่า
เห็นมีคอมเมนต์แบบแซวว่าเป็นมือใหม่ต้องพยายามหน่อยนะคะ
อ่า
ลิเดียไปแซว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต้องปรับความเข้าใจกับบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าก็ทำบ้างไม่ทำบ้างครับไม่ได้อยากจะเป็น TikTok <laughs> หรือว่าไปแนวนี้แล้วเราก็ทำงานของเราไปเรื่อยๆครับ
แสดงว่าเราก็แบบเล่นโซเชียลอยู่พอตัวตอนนี้ได้เห็นสถานการณ์เกี่ยวกับ
ผมก็เล่น IG ไปทั่วไปอยู่แล้วครับแล้วก็อัปเดตชีวิตผ่านมา IG อะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็นสถานการณ์เกี่ยวกับกัมพูชากับไทยบ้างไหมคะ พอจะได้ติดตาม
<laughs> ไม่ค่อยได้ตามเลยครับก็ดูในข่าวแต่ว่าไม่ได้มี ความรู้ตรงนั้นสักเท่าไหร่เลย
อยากให้แบบช่วยส่งกำลังใจหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ทางไทยก็ทหารก็มีทั้งเจ็บทั้งเสียชีวิต
จริงเหรอครับอ๋อใช่ก็เป็นกำลังใจครับให้กับทหารไทยทุกท่านแล้วก็คนไทยทุกท่านนะฮะ โลกมันก็มีอะไรที่น่ากลัวหลายอย่างนะฮะก็ต้องผมว่าต้องมีสติแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มากขึ้นในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทหาร หรือว่าการใช้ชีวิตในเมืองก็มันมีหลายอย่างสแกมเมอร์อะไรก็ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้มันคนที่เข้าถึงเรา ง่ายด้วยเทคโนโลยีหรือว่าอะไรต่างๆมันมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ใช้สติครับความใจเย็นแล้วก็คอยระวังตัวกันให้มากขึ้นครับในช่วงนี้
แต่รู้สึกไงคะคือทางฝั่งเขาก็พยายามสร้าง fake news มาตลอดที่เขาเป็นคนเปิดฉากกับไทยก่อนแต่เขาบอกว่าไทยเป็นคนไปเปิดฉากกับเขาก่อนเนี่ยค่ะ
โอ้ fake news ผมว่ามันก็อันตรายเหมือนกัน ถ้าเกิดคนเสพ ไม่ได้กรองข่าวก่อนที่จะมาถึงเขา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนี้แหละฮะว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวข่าวไหนก็ต้องค่อยๆพิจารณา อย่าเพิ่งไปรีบตัดสินหรือว่าไปดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน fake news มันมาโดยที่เรา ดูไม่ออกไม่รู้ตัว ก็ต้องมาดูกันฮะแล้วเราเองก็ไม่ควรที่จะสร้าง fake news ในเรื่องราวต่างๆ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี เราอยู่กับความจริงก็ดีที่สุดครับ
แล้วพี่คะมีวิธีการเช็คยังไงให้ชัวร์
โอ้เช็คให้ชัวร์มันอาจจะต้องใช้เวลา ศึกษา Google ต่างๆ หรือว่าดูแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นรายการแบบว่าต้นๆของประเทศไทย หรือว่า พวกนี้ฮะมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษานิดนึงสมัยนี้ข่าวมันเยอะก็ต้องคอยดูกันครับ
สุดท้ายแล้วขอถามคำถามค่ะคือตอนนี้ทางเพจท่านเปาก็มีแบบเชิญชวนเหล่าพวก influ DARA ค่ะที่มีความสามารถเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษภาษาอะไรได้อย่าง
ใครชวนนะ
ทางเพจท่านเปาอะค่ะเขาแบบว่าขอความช่วยเหลือเนี่ยค่ะจากทางแบบว่าเหล่า
อ๋อ
influ DARA ที่มีความ สามารถด้านภาษา อยากให้แบบช่วยออกมาแบบชี้แจงตามแพลตฟอร์มให้หน่อยว่าแบบว่าทำฉากแบบเปิดฉากกับเราก่อนจริงๆเพราะว่าตอนนี้แบบประเทศเราก็จะโดน
เออ อ๋อ
ครหาได้
ก็ผมก็ดีครับถ้าเกิดเรามี แหล่งข่าวของเราหรือว่าที่ ใครที่น่าเชื่อถือในเรื่องของข่าวพวกนี้ สามารถที่จะสื่อเป็นภาษาอังกฤษภาษาที่เป็น international มากขึ้นได้ก็ดีครับมันจะได้ เข้าใจกันมากขึ้นทั่วโลกว่าอะไรมันคืออะไรเป็นยังไงบ้างก็ใครที่มีความสามารถตรงนี้ ก็ดีครับผมว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะช่วยกันทำ
พี่แมทมันจะมีโอกาสไหมที่แบบว่าที่จะเป็นส่วนหนึ่ง
ไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้เชิญนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมีใครทักมาก็เดี๋ยวจะลองคุยดูครับว่าเป็นยังไงแต่
คือเราก็ร่วมยินดีที่จะให้ความร่วมมือ
ก็คุยกันได้ครับจริงๆยังไม่ได้รู้รายละเอียดตรงนี้แต่ว่าถ้ามีใคร เชิญไป ช่วยอะไรที่อยู่ในประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรผมก็ยินดีอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ